สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขใจใกล้หมอค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงโรคที่มากับหน้าฝนค่ะว่ามีอะไรบ้างอันตรายอย่างไรใครเสี่ยงและจะมีวิธีป้องกันได้อย่างไรค่ะผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะก็คือนายแพทย์ธวัชชัย วานิชกรค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกษมราษฎร์จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมออย่างที่เอ่ยไปเมื่อสักครู่นะคะ
สวัสดีครับ ครับผม
โรคอ่ะมันจะมาตามฤดูกาล
ครับ
ยิ่งช่วงนี้เป็นยุหน้าฝนค่ะก็คือต้องมีโรคที่เป็นโรคเฉพาะของหน้าฝนอยู่แล้วทีนี้ให้คุณหมอช่วยอธิบายสักนิดนึงค่ะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยหน้าฝนแบบนี้มักจะมีโรคอะไรคะ
ครับ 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 หน้าฝนเราคงทราบแล้วนะครับ เรื่องของความชื้นในอากาศก็จะมากขึ้น
ค่ะ
อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อย
ค่ะ
บางครั้งก็ฝนตก บางครั้งก็แดดออกนะฮะ บางทีก็เราไปเปียกฝนบ้างอะไรบ้างนะครับ หรือถ้าฝนตกหนักๆเนี่ย มันก็จะมีการชาร์จล้างหน้าดินหรือสิ่งสกปรกที่มันอยู่ตามที่ต่างๆ
อืม
มาทำให้ปนเปื้อนกับอาหารอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเป็นเราต้องเฝ้าระวังพิเศษก็คือหนึ่งการดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่จะมาเรื่องแรกๆก็จะเป็นเรื่องทางเดินหายใจ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของ ไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
นะครับ ไข้ไข้หวัดใหญ่ซึ่ง ก็เป็นได้ทุกอายุนะครับ โดยเฉพาะในเด็กเล็กๆก็ยิ่งต้องเฝ้าระวังมากนะครับ ในเรื่องของปอดอักเสบนะครับ ปอดอักเสบนี่ก็
อืม
อันตรายที่จะกลายเป็น ปอดบวมต่อไปได้นะฮะ
ค่ะ
เรื่องของไวรัสโคโรนาเราคงเจอกันอยู่แล้วนะครับ ระยะเวลาที่ผ่านมาเมื่อ สามสี่ ปีก่อน นะครับ โควิดนี่ก็ติดกันทีก็ทั้งบ้านทำงานทำการกันไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ ไวรัส อาร์ เอส วี อาร์ เอส วี นี่ก็จะค่อนข้างอันตรายเพราะว่า เวลาติดเชื้อเข้าไปเนี่ยก็มีโอกาสไปทำลายกล้ามเนื้อหัวใจหรือไปเยื่อหุ้มสมองได้นะฮะ
ค่ะ
นั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนแรกซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ติดต่อจากทางเดินหายใจลงมานะครับ
อืม
ส่วนที่สองที่ต้องระวังอย่างที่ผมเรียนทีแรกก็คือเรื่องของ การปนเปื้อนที่จะมาจากน้ำที่หลากลงมาหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการปนเปื้อน สิ่งที่สิ่งปฏิกูลต่างๆไม่ว่าจะกองขยะจากห้องน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะปนเปื้อนกับอาหารเราได้
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะไปทานอาหารแล้วก็ปนเปื้อน สิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาเนี่ยก็จะเยอะนะครับเราก็ต้องรักษาความสะอาดเป็นพิเศษนะครับแนะนำว่าควรจะทานอาหารสุกอย่าไปทานอาหาร
ค่ะ
สดๆมากนักนะครับเพราะว่าโอกาสปนเปื้อนในหน้าฝนนี่ยิ่งต้นๆหน้าฝนเนี่ยจะอันตรายมากนะครับ เรื่องของ พอปนเปื้อนตรงนั้นมาสิ่งที่จะเกิดก็คืออะไรครับก็จะมีอาการอาหารเป็นพิษ
ค่ะ
นะฮะอาเจียนถ่ายท้องนะฮะถ่ายท้องอย่างรุนแรงหรืออะไรต่างๆมากมายนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีโอกาส ที่ต้องเฝ้าระวังอีกอย่างก็คือบางทีมี เห็ดที่ขึ้นตามฤดูกาล
อืม
นะครับสำหรับคนที่ยังอยู่ในพื้นที่ยังเก็บเห็ดกินได้อะไรต่างๆก็ต้องระวังเพราะว่าพวกเห็ดพิษเนี่ยบางทีก็
ค่ะ
รูปร่างน่ารับทานมากนะครับขึ้นมานี่สวยนะฮะแต่ว่าทานแล้วก็เป็นอันตรายถึงตายได้นะครับ
ใช่ค่ะ อืม
ที่ประสบการณ์ผมเคยเจอมาอีกอย่างก็อย่าง อาหารอย่างเช่นปลาพลวงปลาพลวงนี่ เคยที่พบเนี่ยนะฮะถ้าถ้ามีในช่วงฤดูฝนเนี่ยมันจะมี ลูกกระเบาซึ่งมันสุกแล้วมันลง หล่นลงมาในแม่น้ำแล้วปลาพลวงไปกินข้าวคนมากินก็ถึงเสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับก็มีมีมีพิษ
อื ม
นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนของทางเดินอาหารอีกอันหนึ่งก็คือ พอเข้าหน้าฝนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอากาศชื้นมีน้ำขังยุงก็จะมา
ค่ะ
พอยุงมาก็ ไข้เลือดออกตามมานะฮะซึ่งไข้เลือดออกก็อาจจะเป็น ตัว dengue fever หรือ dengue hemorrhagic fever หรือชิคุนกุนยาอะไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือยุงพวกนี้ หากินในเวลากลางโพล้เพล้และกลางวันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้เด็กนอนในมุ้งเฉพาะกลางคืนคงไม่ได้ระหว่างที่จะนอนกลางวันอะไรต่างๆก็คงต้องระวังอย่าให้มียุงกัดด้วยนะครับเราจะมีปัญหามากตอนที่เด็กอยู่รวมกลุ่มกันโดยเฉพาะเวลาเปิดเทอมนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องจากการสัมผัสเด็กต้องเล่นกันมีของเล่นเล่นอะไรต่างๆเนี่ย พวกนี้ที่น่ากลัวก็คือมือเท้าปาก นะครับเพราะว่ามือเท้าปากนี่ก็มีโอกาสที่จะทำให้ เยื่อหุ้มสมองอักเสบก็ได้หรือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็ได้อะไรต่างๆนะฮะค่อนข้างรุนแรง
ค่ะ อืม
โรคตาแดงนะครับซึ่งจริงๆตาแดงนี่ก็อาจจะมาจากตั้งแต่ปลายหน้าผลไม้ซึ่งมันมีเยอะนะแต่ตอนนี้จะมา กับน้ำกับอะไรต่างๆหรือมือเราที่ไปสัมผัสเข้าก็ทำให้เกิดตาแดงได้นะครับ
ค่ะ อืม
นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของโรคฉี่หนู นะครับฉี่หนูนี่ก็หรืออ่าหรือ melioidosis หรือโรคไข้ดินเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นกับพวกที่เจอน้ำท่วมแล้วก็เดินลุยน้ำท่วม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในประมาณสี่ สี่กลุ่มนี้ที่เราต้องระวัง เป็นพิเศษถือว่าเป็นโรคที่ติดต่อมากับหน้าฝน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วเรื่องของ ฝนที่ตกลงมาแล้วน้ำท่วม สิ่งอันตรายต่างๆที่จะเกิดจากภัยที่จะเกิดจากจากฤดูฝนอีกอย่างก็คือ น้ำท่วมน้ำท่วมที่เราเคยเจอนะฮะบางทีเดินเดินไปก็หรือขับรถไปเนี่ยถนนก็ดีๆอยู่พอน้ำท่วมนี่ถนนขาด ก็มีโอกาสที่จะหลุดลอยไปตามน้ำได้นะฮะ
อืม ก็จะเป็นอุบัติเหตุ
หรือสิ่งที่เราเคยเดินทุกวันเนี่ยแต่ทางมันเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอีกอย่างนึงก็ระบบไฟ ยิ่งถ้าบ้านเรามีไฟรั่วไฟอะไรต่างๆซึ่งสายไฟมันเดินออกไปนอกบ้านเนี่ยโอกาสที่จะมีไฟรั่วไฟดูดไฟช็อตก็จะค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวัง
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นก็ จะเป็นเรื่องของภัยที่มากับธรรมชาตินะฮะเช่น พายุอะไรต่างๆอย่างเมื่อวานมีข่าวนกพิราบบินชนชายคาบ้านพังลงมาทับอะไรต่างๆอันนี้ก็ต้องตรวจสอบความปลอดภัยของบ้านของอะไรให้เรียบร้อยด้วยครับ
ค่ะ อืมก็คือทั้งหมดเนี่ยที่คุณหมอกล่าวมาก็จะเป็นโรคที่มากับหน้าฝนแล้วก็ยังมีโรคประจำถิ่นที่ยังมีอยู่ก็คือโควิด
ในหน้าฝน ครับ
แล้วก็โรคโรคที่เกิดในเด็กเล็กเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่อยู่กับหน้าฝนหรอกค่ะ
ครับครับ
อยู่ประจำตลอดปีเลยเด็กเนี่ยเพราะว่าติดกันง่ายฝอยละอองเขาเล่นน้ำลงน้ำลายเขาก็ไม่เข้าใจว่าจะต้องรักษาความสะอาดยังไงก็คือเขาก็ยังติดต่อกันอยู่ทีนี้ค่ะให้คุณหมอช่วยลงรายละเอียดสักนิดนึงค่ะบางท่านยังแยกไม่ออกว่าเป็นไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ทีนี้เมื่อติดไข้หวัดใหญ่บางทีอาจจะถึงแก่ชีวิตได้ใช่ไหมคะ
ติดง่ายครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าการแยกไข้หวัดไข้หวัดใหญ่เนี่ย โดยเราจะแยกเองเนี่ยก็ก็ยากนะฮะเพราะเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งมาถึงมือแพทย์ก็ยังต้องมีการตรวจ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราสำคัญที่สุดก็คือถ้าเด็กไข้สูง ทานอาหารไม่ได้
ค่ะ
นะฮะอย่างนั้นควรจะพบแพทย์แล้วล่ะครับ
อืม
อย่าไปอย่าไปพยายาม รักษาเองนะครับ
หายาทานเองค่ะ
ในในเด็กแล้วจริงๆไม่ใช่เฉพาะในเด็กครับในผู้สูงอายุก็เหมือนกันในผู้สูงอายุ แล้วก็หรือหรือผู้ที่ มีโรคประจำตัวนะฮะซึ่งในของของสาธารณสุขก็จะเรียกเป็นกลุ่มหกศูนย์แปด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหกสิบขึ้นแล้วก็มีโรค เรื้อรังทั้งหลายพวกนี้
อืม
จริงๆแล้วต้อง ดูแลตัวเองเป็นเป็นพิเศษครับถ้าหากว่าอาการไม่ดีหรือไข้มันสูงผิดปกติเบื่ออาหารทานอาหารไม่ได้ควรจะพบแพทย์แล้วล่ะครับครับ
ค่ะ ก็คือไข้หวัดใหญ่ข้อบ่งชี้ที่เราอาจจะเป็นก็คือไข้สูงยี่สิบสี่
ครับ
ชั่วโมงไม่ลดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จริงๆไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่ครับหรือ
แนะนำให้พบแพทย์
ไข้อะไรทั่วไปก็แล้วแต่สิ่งที่เรากลัวนะอย่างอย่าง อาร์ เอส วี นี่ที่เรากลัวก็คือลงปอด
ค่ะ อืม
พอเป็นปั๊บแล้วภูมิต้านทานไม่ดีพอกลายเป็นปอดบวมต่อ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องที่จะต้องนอนโรงพยาบาลนานและรักษายากแล้วก็เสี่ยง
อืม
ครับ
ก็คือจะมีภาวะแทรกซ้อนเพิ่มขึ้นมา
ภาวะแทรกซ้อนได้ง่ายครับครับ
อืมค่ะคุณหมอที่นี้ค่ะเมื่อกี้คุณหมอกล่าวถึงแล้วฝนตกน้ำขังแน่นอนแหละยุงเป็นโรคไข้เลือดออกคุณหมอช่วยแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะบางท่านอะอย่างที่บอกไปหาซื้อยาเองทีนี้โรคไข้เลือดออกค่ะไม่แนะนำให้ไปซื้อยาทานเองถูกต้องไหมคะ
จุง ใน ในเด็กเนี่ยนะฮะถ้ามีไข้จริงๆแล้วไข้เลือดออกเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เฉพาะในเด็กผู้ใหญ่ก็มี
ค่ะ
แต่ไข้เลือดออกลักษณะ เฉพาะก็เลยหนึ่งก็คือไข้สูง
อืม
นะครับเพราะนั้นถ้าไข้อย่างที่ผมเรียนว่าถ้าไข้สูงเนี่ย แล้วก็ไม่ลงนะฮะ ไข้สูง สามสิบแปดจุดห้า สามสิบเก้า อะไรต่างๆเนี่ยจริงๆมาโรงพยาบาลก็ถือว่าเป็นข้อบ่งชี้ที่จะต้องนอนโรงพยาบาลแล้วด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แล้วลักษณะของ คนที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ยก็เบื่ออาหารพวกนี้ทานไม่ได้บางทีก็มีอาเจียนนะครับแล้วสิ่งที่ จะเป็นอันตรายขั้นแรกก็คือถ้าอาเจียนหรือทานไม่ได้มากๆก็ขาดน้ำขาดอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
อย่างที่เรียนทีแรกนะครับถ้าสมมติว่านอนพักหรือให้ยาทานแล้วนะฮะแล้วไม่ดีขึ้นก็ควรจะพบแพทย์และถ้าไข้สูง สำหรับในกลุ่มที่ ต้องระวังในไข้เลือดออกก็กลุ่มยาแก้ไข้แอสไพรินซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ใช้แต่พารา
ค่ะ
อันนั้นก็ห้ามใช้เพราะว่าพอถึงเวลาเป็นแล้วเนี่ย จะมีการ เลือดออกได้ง่ายครับ
อืมค่ะทีเนี้ยค่ะโรคฉี่หนูบางท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยิน
ครับ
โรคเนี้ยค่ะถ้าหากว่าเราเป็นขึ้นมาค่ะเราจะมีอาการอย่างไรคะน่ากังวลมากน้อยแค่ไหน
โรคฉี่หนูเนี่ยจะเป็นตอนช่วงน้ำท่วมเนี่ยนะครับจริงๆในแถบที่มีทุ่งนา
ค่ะ
อย่างบ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่า ต้องลงไปทำทำงานลุยอยู่ในน้ำนะครับพวกนี้เชื้อมันก็จะอยู่ใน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 น้ำในดินนะครับเพราะนั้นพอเวลาเป็นเนี่ยก็ก็จะมีไข้สูงแต่พวกนี้อาการหลักๆสำคัญจะปวดน่องค่อนข้างมาก
ค่ะ อืม
นะฮะมันจะจะปกติก็ปวดเนื้อปวดตัวแต่ตรงนี้จะปวดน่องค่อนข้างมากนะครับแต่ก็อาการไข้สูงกันนั่นแหละครับและถ้ามีประวัติลงลุยน้ำลุยโคลน
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งถ้าคนประกอบอาชีพก็อาจจะต้องระวังและใส่บูทเอา
ค่ะ
นะยิ่งในช่วงหลายๆที่ที่เป็นที่ที่สิ่งแวดล้อมแออัดอยู่แล้วแล้วก็ ไม่ทุ่งนาเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนทุ่งนาคือทุ่งนาเดี๋ยวนี้ทุ่งนาปนอยู่กับบ้านคนอยู่กับกองขยะเพราะฉะนั้นตรงนี้ยิ่งต้องระวัง
ค่ะ
เพราะว่าโอกาสที่จะมีหนูแล้วก็มีโรคฉี่หนูปนมาในฉี่หนูปนมาในน้ำเนี่ยทำให้เกิดโรคครับ
ค่ะ อืม ค่ะถ้าหากว่าปล่อยทิ้งไว้ไม่ไปพบแพทย์อะค่ะเราเกิดภาวะเสี่ยงในโรคอื่นแทรกซ้อนเข้ามาได้ไหมคะ
อ่า ก็ไปได้หมดแทบทุกอวัยวะแหละครับ
อืม
นะฮะ
ก็คืออันตรายทุกโรคทุกโรคที่กล่าวมาก็คือ
อันตรายทั้งไตทั้งตับทั้งอะไรต่างๆครับครับ
ไม่แนะนำให้นิ่งเฉยเมื่อเกิดอะไรขึ้นมาควรพบแพทย์ดีกว่า
ไม่นิ่งเฉยครับครับ ครับจริงๆแล้วก็อย่างที่ผมเรียนทีแรกอะฮะถ้าหากว่าไข้สูงปวดเมื่อยตามตัวมากแล้วก็ทานอาหารไม่ได้เนี่ยผมว่าก็
อืม อืม
อ่า มาถึงแพทย์บางทียังวินิจฉัยผิดนะฮะต้องใช้เวลาในการวินิจฉัยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าไป
ค่ะ
อย่าไป ทนดูแลตัวเองอยู่กับบ้านครับ
ค่ะทีเนี้ยค่ะคุณหมอปัจจุบันเนาะเป็นสังคมสูงวัย
ครับ
มีผู้สูงอายุเยอะหกสิบปีขึ้นไปโรคอะไรบ้างคะที่ผู้สูงวัยควรระวัง
จริงๆผู้สูงวัยเนี่ยก็แยกสองกลุ่มนะฮะกลุ่มสุขภาพดีกับกลุ่มที่มีโรคประจำตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับในกลุ่มที่มีโรคประจำตัวแต่ละกลุ่มก็คงพบแพทย์ซึ่งแพทย์ก็จะให้แค่คำแนะนำเฉพาะอยู่แล้ว แต่สำหรับในทั่วๆไปแล้วยังไงก็ต้องยอมรับว่าในกลุ่มที่สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยภูมิต้านทานของร่างกายเองไม่ไม่ไม่ ไม่เหมือนตอนหนุ่มๆหรือสาวๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือโรคติดต่อทุกโรคที่มาเนี่ยแหละครับในช่วงฤดูฝนเนี่ย
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต่างกับเด็กเท่าไหร่มีแต่ บางอย่างเช่น อาร์ เอส วี อาจจะในผู้สูงอายุอาจจะเจอไม่เยอะอะไรต่างๆเงี้ยนะฮะ
อืม
โดยทั่วไปก็ต้องระวังทุกโรคแหละครับเพราะว่าภูมิต้านทานลดลง
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ค่ะเรามาพูดในถึงการดูแลสุขภาพบ้างค่ะ
ครับ
มีหลักอะไรบ้างคะที่คนทั่วไปควรทำเป็นประจำเพื่อที่ว่าจะได้ห่างไกลจากโรค
ก็คง ห้าอของ สาธารณสุขนะฮะ
ค่ะ
เอาเรื่องอาหารก่อนเลยเรื่องอาหารที่ทานให้ครบ ห้าหมู่นะฮะหรือก็
ค่ะ
อย่าไปทาน ของที่ไม่สมควรทานนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็พวกอาหารสำเร็จรูปก็ค่อนข้างเยอะนะฮะอาหารสดไม่ค่อยได้ทานกัน
ค่ะ
ในขณะที่จะทานอาหารสดก็ขอให้สะอาดและปรุงสุกนะครับ
อืม
ในเรื่องของการออกกำลังกาย นะยิ่งสำคัญนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เองเนี่ยพฤติกรรม ของคนทำงานปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะดูว่า ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยสมัยก่อนเราจะไปไหนเราก็ต้องเดินนะฮะเดี๋ยวนี้ก็อุปกรณ์
ค่ะ
จะดูทีวีก็ กดรีโมทนะฮะนั้นพฤติกรรมเรื่องการออกกำลังกายนี้ผมว่าสำคัญเรื่องการเดินอย่างน้อยๆวันหนึ่ง หกพันเก้าร้อย แปดพันเก้าร้อย หรือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นี่ผมว่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำนะครับถ้าหากว่าเราไม่ทำเนี่ยก็
ค่ะ
กล้ามเนื้อมันก็จะฝ่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วพอกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงเนี่ย
ค่ะ
สารพัดโรคที่จะตามมานะฮะอวัยวะอื่นก็จะ อ่อนแอไปด้วยแล้วก็โอกาสที่จะพลัดตกหกล้มอะไรต่างๆก็มาก เรื่องสำคัญอีกเรื่องคือการพักผ่อนนะครับการนอนในผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากก็จะหลับไม่ค่อยสนิทหลับหลับตื่นๆนะฮะเพราะฉะนั้นการนอนก็ควรจะนอนให้เป็นเวลาแล้วก็ ให้ได้อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ
อืม ค่ะทีนี้ค่ะคุณหมอขอทราบในส่วนของวัคซีนบ้างค่ะ เรามาในส่วนป้องกันและ
ครับ
วัคซีนใดบ้างคะที่ คิดว่าป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับโรคที่จะเกิดขึ้นมามีไหมคะ
เรียนว่าวัคซีนถ้าจะป้องกันโรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ผมคิดว่าไม่มีนะฮะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ป้องกัน ได้ระดับหนึ่ง และก็ข้อดีคือถ้าได้วัคซีนมาแล้วเนี่ยถึงป่วยเป็นโรคนั้นเนี่ยก็อาการไม่รุนแรง อ่าก็จะอาการน้อยลง
อืม ก็คือจะทุเลาลง
นะ จะทุเลาลงไม่รุนแรงครับอย่างเหมือนช่วงช่วงที่
ค่ะ
โควิดระบาดนะฮะเราก็เห็นอยู่ว่าคนที่มีประวัติฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เป็นก็อาการไม่ไม่หนักนะฮะก็ไม่ถึงขนาดต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอะไรต่างๆแต่ถ้าพวกที่ไม่ได้วัคซีนเนี่ยพวกนั้นก็จะ
อืม
มีโอกาสเสี่ยงที่จะอาการหนักครับ
ค่ะในช่วงนี้ค่ะสถานการณ์ในช่วงนี้ ส่วนใหญ่ผู้คนมาฉีดวัคซีนอะไรกันคะ
อ๋อตอนนี้ในเด็กก็วัคซีนไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่ตอนนี้กำลัง
ค่ะ
ที่ที่โรงพยาบาลก็ฉีดมันเป็นร้อยนะฮะ
อืม
ไข้หวัดใหญ่นี่ฉีดกันเยอะมากเพราะว่ามีทั้งโปรแกรม
ค่ะ
ฟรีของประกันสังคมทั้งของสามสิบบาททั้งผู้ที่มาเลือกสี่สายพันธุ์และฉีดจ่ายเงินเองอะไรต่างๆ
อืม ก็คือจะเป็นไข้หวัดใหญ่
ครับ
อันเนี้ยก็คือจะช่วยได้
ช่วยได้ครับเพราะว่า โอกาสจะเปิดโรคแทรกซ้อนจากไข้หวัดใหญ่มันก็น้อยลง
อืม
เวลาเป็นก็ ไข้ก็อาจจะไม่ไม่สูงเท่าคนที่ไม่ได้ฉีดความเสี่ยงก็น้อยลงครับ
ค่ะ ก็คือจะแนะนำให้ฉีดในทุกๆปี
ครับทุกปีครับ
ค่ะ ส่วนเด็กเล็กก็คือจะเป็นการฉีดวัคซีนตามช่วงอายุของเขาถูกต้องไหมคะ
ช่วงอายุก็มีครับแล้วก็ในส่วนของโรคบางโรคเนี่ยฮะอย่างตอนนี้เนี่ยไข้เลือดออกเอง ก็มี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 วัคซีนแล้ว
อ๋อ มีวัคซีนแล้วตัวนี้ก็คือช่วยป้องกันได้ใช่ไหมคะ
มีวัคซีนแล้ว ครับครับก็อย่างที่เรียนว่าถ้าเป็นก็จะน้อยลงแต่ก็จะฉีดในเด็กอายุสี่ปีขึ้นไปครับครับ
อืม อืม ค่ะ ทีเนี้ยค่ะคุณหมอ ถ้าหากว่าช่วยแนะนำวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นไหมคะ ปฐมพยาบาลค่ะ อย่างเช่นมีไข้สูง เขาควรทำอย่างไรที่ถูกต้องอะค่ะ
ครับ
บางท่านอาจจะไม่สะดวกมาพบแพทย์
ไข้สูงเนี่ยนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ย ลดไข้เป็นเรื่องสำคัญลดไข้เนี่ยจริงๆเนี่ยก็ใช้ผ้าชุบน้ำธรรมดาอุณหภูมิธรรมดาก็ได้นะฮะไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ต้องน้ำเย็นน้ำร้อนอะไรก็ได้เท่านั้นแหละชุบชุบแล้วก็เช็ดอย่าให้สูงแล้วก็การให้ยาลดไข้ขั้นต้นนี่ก็ให้ได้ครับ
ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณหมอคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ให้คุณหมอได้ฝากถึงผู้ชมทางบ้านสักนิดนะคะ ถ้าหากว่าเขาดูอยู่ เขาต้องการมาฉีดวัคซีนที่เกษมราษฎร์อะค่ะ
ครับ ที่เกษมราษฎร์เองก็มีวัคซีนตามฤดูกาลนะครับ ทุกชนิดแหละครับไม่ว่าจะเป็น ไข้เลือดออกจะเป็น อาร์ เอส วี ไม่ว่าจะเป็น วัคซีนตามช่วงอายุก็มีครับเพราะฉะนั้นก็ ยินดีครับถ้าจะมาฉีดก็ ของเราตอนนี้ที่เราเปิดให้บริการพิเศษก็คือ ในสิทธิประกันสังคมนะครับซึ่ง
ค่ะ
สามารถฉีดได้ ทุกโรงพยาบาลมาฉีดที่นี่ก็ได้ครับ
อืม walk in เข้ามาได้เลยไหมคะคุณหมอ
Walk in เข้ามาได้เลยครับ
อืม
จริงๆเรามี คิว อาร์ code เรามี คิว อาร์ code อยู่ นะมีมี
ค่ะ
คิว อาร์ code อยู่ที่จะ ให้สแกนเข้ามาก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
มีติดประชาสัมพันธ์อยู่
ค่ะ
บริเวณรอบๆโรงพยาบาลอยู่แล้วครับ
ค่ะ ก็คือคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ถ้าหากว่าดูแล้วสนใจก็สามารถเข้าไปที่เพจ Facebook ก็ได้นะคะ ก็คือเข้าไปสอบถามในนั้นได้ค่ะ
ครับ ได้ครับได้ถามได้
ก็คืออย่างที่บอกนะคะ อย่างที่คุยกับคุณหมอค่ะว่าทุกๆโรคค่ะ เราต้องป้องกันและก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็เมื่อเกิดอะไรนะคะ ก็แนะนำให้มาพบแพทย์ค่ะ ไม่ควรนิ่งเฉย เพราะว่าอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนและอาจสุดท้ายอาจจะถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ นายแพทย์ธวัชชัย วานิชกรค่ะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกษมราษฎร์จังหวัดฉะเชิงเทราที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รายการวันนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กินยาอย่างไรให้ถูกวิธี
ครับ เรามาเรียนรู้ข้อปฏิบัติในการกินยาให้ถูกวิธีกันครับ
กินยาถูกวิธี ถูกเวลา ยาก่อนอาหารต้องกินก่อนอาหาร สิบห้าถึงสามสิบ นาที เพราะอะไรเหรอคะ
ครับ เพราะว่าถ้าเรากินหลังอาหาร ตัวยาอาจถูกน้ำย่อยในกระเพาะอาหารทำลาย และถูกรบกวนการดูดซึมได้ครับ ส่วนยาหลังอาหารมีสองแบบ คือแบบที่ให้กินหลังอาหารทันที เพราะฤทธิ์ยาจะระคายเคืองกระเพาะอาหาร ส่วนยาแบบหลังกินอาหารอิ่มต้องกินภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที เพราะว่ายาจะต้องอาศัยกรดจากน้ำย่อยและอาหารช่วยในการดูดซึม ยาก่อนนอนต้องกินก่อนนอน แต่ถ้าเป็นคนที่นอนไม่ตรงเวลาให้กินในเวลาเดียวกันทุกวัน เข้าใจวิธีกินยาให้ถูก
ยาประเภทที่มักสับสนกันได้แก่ยาปฏิชีวนะ และยาแก้อักเสบ ซึ่งยาเหล่านี้เป็นยาปฏิชีวนะค่ะ เป็นยาที่ออกฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อ หรือยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ไม่มีฤทธิ์ต่อเชื้อไวรัส ไม่มีผลต่อโรคภูมิแพ้ จึงไม่ช่วยให้โรคติดเชื้อไวรัส หรือโรคภูมิแพ้หายเร็วขึ้น หรือมีอาการดีขึ้นแต่อย่างใดค่ะ ยาแก้อักเสบ หรือยาต้านการอักเสบ เป็นยาที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบค่ะลดไข้บรรเทาอาการปวด ลดบวม เช่น แอสไพริน ไอบูโปรเฟน ไม่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ เราจึงไม่ควรเรียกยาปฏิชีวนะว่ายาแก้อักเสบอีกต่อไปนะคะ เพราะเมื่อใช้ยาไม่ถูกต้อง ก็จะก่อให้เกิดโทษต่อผู้ป่วย ทั้งผลข้างเคียงจากการใช้ยา โรคไม่หาย แพ้ยา และยังเสียเงินโดยที่ไม่จำเป็นด้วยค่ะ
และวิธีเก็บยาให้ถูกต้อง ต้องเก็บอย่างไร
ยาทุกชนิดจะต้องเก็บไว้ในแผงบรรจุเสมอค่ะ ห้ามแกะยาออกจากแผง ถ้าต้องการแบ่งยาให้แบ่งทั้งแผงและเก็บให้มิดชิดค่ะ
ยาที่แบ่งออกจากกระปุกควรใช้ภายในหนึ่งสัปดาห์ ส่วนยาฉีดอินซูลินที่ยังไม่เปิดใช้ให้เก็บไว้ในตู้เย็นด้วยอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส แต่ถ้าเปิดใช้แล้วก็ควรเก็บในอุณหภูมิห้องครับ
บอกให้ถูกเล่าให้หมด เมื่อต้องไปพบแพทย์จะต้องบอกรายละเอียดต่างๆ เช่น เป็นโรคอะไร มีอาการอย่างไร อาการมากน้อยแค่ไหน เป็นมานานแค่ไหน เป็นตรงไหน ปัจจัยที่ทำให้อาการแย่ลงหรือดีขึ้น ใช้ยาอะไรมาแล้วบ้าง ประวัติการแพ้ยา โรคประจำตัว ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรหรือไม่ และยาที่ใช้เป็นประจำ
ใช้ให้ถูกวิธี ต้องศึกษายาให้มีความเข้าใจเพื่อที่จะได้ใช้ยาให้ถูกวิธี เพราะยาแต่ละชนิดมีบริเวณที่ออกฤทธิ์ต่างกัน ยากินจะเป็นประเภทที่ถูกดูดซึมมากที่สุดที่ลำไส้เล็ก เข้าสู่กระแสเลือด ออกฤทธิ์ทั่วร่างกาย ส่วนยาดม ยาพ่น ยาเหน็บ จะออกฤทธิ์เฉพาะที่
ยาพ่น พ่นที่ไหนออกฤทธิ์ตรงนั้น ออกฤทธิ์ที่เยื่อบุจมูก ช่องปาก ช่องคอ ปอด หรือหลอดลม ยาเหน็บ เหน็บตรงไหนก็ออกฤทธิ์ตรงนั้นเหมือนกันค่ะ เช่นทวารหนัก หรือช่องคลอด
ส่วนยาที่จะต้องหัก บด หรือแกะออกจากแคปซูล สามารถนำมาผสมน้ำได้ไหมนะ
ได้ในบางชนิดค่ะ แต่ยาบางชนิดก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ายามีการเคลือบเม็ดยาค่ะ เพื่อให้แตกตัวในลำไส้
อย่างไรก็ตามครับ เราควรปฏิบัติตามแพทย์แนะนำหรือเอกสารกำกับยาทุกครั้งนะครับ